สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเมจิมาแนะนำกันแดด 24PLUS ค่ะ SPF 50 บวกบวกบวกเลยนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ โอ้โห รับรองใช้แล้วนะถูกใจแน่ๆเลยเมจิเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกันแดดเนี่ยจะต้องมีความชุ่มชื้นให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคนผิวมันใช้ได้ไหมใช้ได้อีกนะคะทำให้คุมมันระหว่างวันกันเหงื่อกันน้ำไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีพาราเบนด้วย และที่สำคัญคนที่เป็นสิวแพ้ง่าย ไม่มีกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เหมาะมากเลยเพื่อนๆสามารถนะคะ ใช้ระหว่างวันได้เลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเมจิ test ให้ดูนะคะ มันสามารถป้องกันควันมลพิษนะคะ ป้องกันแดดได้ยาวนานตลอดทั้งวันเลย และที่สำคัญเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะนี่ครีมขาวๆเนี่ยค่ะ มันทำให้แบบหน้าของเราเนี่ยไม่เปลี่ยนสีนะอยู่กับหน้าเราตลอดทั้งวันเลยแบบขาวๆแบบเนี้ยเหมือนกระทาทับนะคะ